การการปฏิบัติใน ในรูปแบบเช่นการนั่งหลับตา อย่างนี้ ก็เพื่อ ให้ลด อุปสรรค สิ่งขัดขวางการฝึกสติการเจริญสติ ให้น้อยที่สุด สร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อที่สุด ดังการฝึกจิตจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็เหมือนกัน ก็เป็นเรื่องของการ ป้องกันกิเลสการปล่อยวางกิเลสการปลูกฝัง คุณธรรมการบำรุงคุณธรรม เป็นเรื่องของสัมมาวายามะ ความเพียรชอบ แต่ในชีวิตประจำวัน การ ทำอย่างต่อเนื่องอย่างเข้มข้น จะยาก ต้องปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมที่ ไม่อำนวยไม่มากก็น้อย นั้นเพื่อจะได้หลัก เพื่อจะได้พลัง ต้องแบ่งเวลาทุกวัน ให้ทำในรูปแบบ แต่การนั่งแต่ละครั้ง อาการของกาย อาการของใจ ถือว่าเป็นวัตถุดิบ นั่นก็ อิริยาบถ ที่ ตรงแต่ไม่ตรงจนเกร็ง ที่นิ่งเท่าที่จะนิ่งได้ ก็ช่วย ให้กาย ของเราเป็น อุปสรรคให้น้อยที่สุด เอื้อต่อการภาวนาให้มากที่สุด การตั้งต้นนี่สิ่งสำคัญมาก ในการ ทบทวน การสรุป กับตัวเองว่า นั่งเพื่ออะไร เพราะถ้าขาด ฉันทะความพอใจความกระตือรือร้น ในการภาวนา ก็ยากที่จิตจะยอม อยู่กับลมหายใจและอารมณ์กรรมฐาน ในเมื่อมี สิ่งชักชวน ให้หลงความจำความทรงจำ หลงความคิดปรุงแต่ง สิ่งเหล่านี้ คอยจะดึงเราอยู่แล้ว แต่เราจะยืนยันอยู่ใน เจตนาเดิมในการฝึกจิต ก็โดยพลังของฉันทะ ความพอใจในงาน แต่ความพอใจในงานนั้นหรือฉันทะนั้นก็ยังมีปัจจัยของมันก็คือปัญญา ที่เห็นความสำคัญ เห็นความจำเป็น ในการฝึกจิต เพราะงานฝึกจิตงานชำระ จิตนั้น ไม่มีใครทำให้เราได้ เป็นงานของเราโดยแท้ และถ้าเราทำ ถูกต้องตรงตามที่พุทธองค์สั่งสอน จะมีผลใหญ่ อานิสงส์ใหญ่ แต่ถ้าเราไม่ทำ มันก็เหมือน มียาอยู่ที่บ้าน ยาที่ดีมากแต่เรา ทิ้งไว้ในตู้ ไม่ออกมากินสักที เสียดาย นั้นการ กำหนดว่านั่ง เพื่ออะไร ก่อนที่จะ กำหนด อารมณ์กรรมฐานของเรา ช่วยได้เยอะ เป็นเครื่องระลึกของสติ ถ้าตอนต้นเนี่ยเรา ทบทวนว่านั่งเพื่ออะไรถ้าในระหว่างการนั่ง เกิดจิตน้อมไปที่ความ ทรงจำ ความคิดอดีตอนาคตด้วยความเพลิน ก็นึกขึ้นมาได้ว่าโอ้ยไม่ได้หรอก เราไม่ได้นั่ง เพื่อเพลินอยู่กับสิ่งเหล่านี้ จึงจะได้กลับมาอยู่ กับลมหายใจและพุทโธและอารมณ์กรรมฐานของเรา มารสำคัญ อุปสรรคที่ต้องคอยระวัง ก็คือความเบื่อ และความท้อแท้ สองข้อนี้เนี่ยบ่อนทำลายการภาวนาทีเดียว ถ้าเราเป็นคนชอบคิดโน่นคิดนี่ตลอดเวลา ถ้าจะให้คิดแต่เรื่องเดียว มันก็อึดอัดเหมือนกันในเบื้องต้น ต้องอดทน จิตจะเบื่อก็ต้องอดทน แต่เราเห็นความเบื่อเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป ก็แล้วได้ปัญญา จะได้ไม่ ตกเป็นทาสเป็นเหยื่อของมัน ง่ายๆต่อไป ความท้อแท้ เกิดขึ้นต้องใจเย็นๆเชื่อมั่นว่าสิ่งที่พุทธองค์สั่งสอน มีผลจริง เพียงแต่ว่าเรายังทำไม่ถึง ใจเย็นๆคอยเป็นคอยไป ฝึกไปเรื่อยๆ ถ้าเราทำดีเราก็ได้ดี การภาวนาถือว่ายอดความดี นั้นผลก็สอดคล้อง เป็นยอด ความดีเหมือนกัน เขาเรียนรู้ จากจิตใจ ศึกษา เรื่องกิเลสว่ามันเกิดยังไงจะป้องกันมันยังไงจะปล่อยวางมันยังไง นี่คืองานสำคัญของนักภาวนา คุณธรรมต่างๆเนี่ยจะทำให้เกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้นแล้วจะดูแลรักษา ให้มันเจริญยิ่งขึ้นไปจะต้องทำยังไงนี่คือ งานของนักภาวนา